ฉากที่
ดีตั้งไหนดิ สวัสดีค่ะ โอ้คนขึ้นเร็วแท้ สวัสดีครับผม มีคน สี่พันคนด้วยนะครับ โอ้หนึ่งพันสามร้อย
พันสาม
อืม
ขึ้นเดียวกันครับ
เอ้าไลฟ์ชนม้า ไปมาแล้วอะไรวะ
ไอจีหรือเปล่า
ผิดอยู่
หืม
ฮะเพจเหรอ
อ๋อดีเจ ผมเมื่อไหร่เข้าเดียวผมไม่ได้มาซีเรียส วันนี้ถ่ายรายการครับทุกคน วันนี้นุกติดถ่ายรายการเด้อ เอ้ยถ่าย
ซิทคอม
ซิทคอมเด้อ อืมไปถ่ายรายการ สิงห์เรดิโอ อยู่มาเบิดโอ้ อืมมาเป็นดีเจ ถึงว่าน่ะหายหน้าหายตา มันได้มาแล้ว มันได้มาแล้วสิว่าผมตาดำดิ ซุ้มโจสิว่าผมตาดำดิ อุ๊ย เฮียวะ โอ้ กินก็เหรอวะ สวัสดีคนหนึ่งหมื่นคนด้วยครับ โอ้สองพัน เมื่อไหร่สะพังผักจากครับผม รอไม่เจอแต่งหน้าอยู่ นี่แม่ยายมาจีใช่ไหม แซ่บครับมากินน้ำกันเด้อไอติม อะไรวะไอติมยังวะเด้อ จำซื้อไว้ได้ไหม ไปจัด ไปจัดเอ่อสิงห์เรดิโอทุกคน อืม ไม่ไม่เนสเล่มันก็ มันอันอันนี้มันเป็นเนสเล่อันนี้มันเป็นของเอียงนี่แหละอยู่นี่
เดลิควีน
เออเดลิควีน อืม อืมอ่านะโว้ย โอ้แมน มันเย็นไงมันเย็นมันเย็น นุกอ้วนเลยเด้อ อันนี้กินเป็นโบนัสเฉยๆ นุกไม่ได้กินบ่อยนะนุกนานๆกินที
มีกิฟไหมยืมหน่อย ไม่ได้เอามาด้วย กิฟดำไหม
ทุกคนว่าผมคือกระเทยป่ะ แต่ว่าผมเห็นคลิปล่าสุดลงกัน ติ๊กต็อก <laughs> คนเมืองย่างหลายอ่ะ อ่าแสนหกแสนคนอ่ะ อันคลิปที่ไว้อีดอก <laughs> เฮ็ดยังก็คือไปเบิด <laughs> เขาเขียนในน่ารักในข้องนุกคือกระเทยเนาะเอาวะ เหี้ยสัน สวัสดีครับเปีย เฮ้ย หัวไชเท้าอ่ะ
ไปช่วง
พี่เอามาทำอะไรครับนี่
มากิน
กินกับอะไรครับ
อุ้ยยินได้อันนี้
กินได้เลยก็กินตอนนี้ได้เลย
อันนั้นอันนั้นแครอทอันนี้ยินได้ยินได้นี่
โอ้อันนั้นมันหอมมัน
ต้นหอมเกาหลี
เกาหลีต้นน่ะที่เขาไปปลูกต้นน่ะ คนครับอันนี้กินได้เลยพี่เอลดี กินตอนนี้เลยไหมนี่
กินได้เลยกินได้เลยลองกินดูดิ
ตอนนี้นะครับพี่แอเอา โอ้ยปาดไงเถอะ
ไงลี
ปาด
ยินกินกับอันมา
ทุกทุกคนดู ยกยกยกที่ยินยกดิ
ยินกินกับมาม่าเผ็ดยิน
อันนี้คืออะไรนะ
ต้นหอม
ไอ้ต้นหอมเกาหลีที่เขาไปปลูกยวนประเทศนะ
ต้นหอม กินกับตอกโบกีอ่ะ
กินอะไรนะ
ตอกโบกี
คืออย่างวะ
ตอกโบกีตอกโบกีไง
ป้ามันคือต้นใหญ่หรอวะ
ไม่รู้จักตอกโบกีอ่ะ
ไม่ เออ โอ้อันนี้แฟนนมต้มนะครับ
ใช่ใช่เป็นก็ได้
แฟนหนมต้ม
คือทำเป็ดเหรอวะ <laughs> ทำเป็ด
เป็ดมีจูด้วยเหรอคะ
มี ไม่เคยเห็นเวลามันมันเสื่องกันที
อืม
แล้วเวลามันเอาออกมันห้อยตั้งนั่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 ง
ใครจะไปนั่งดูเป็ดมีอะไรกันพี่นุกน่ะโรคจิตหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่เคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไง
ใช่เหรอ
ใช่ทำเป็ดทำไก่เวลามันเสื่องกันแล้ว
ขนาดยินขนาดยินเลี้ยงบะเคไม่เคยไปดูจูบะเคเลย
เอาอันนั้นมันอันนั้นมันหมาแม่อันนี้เป็ดแม่ เวลามันเสื่องกันแล้วแบบเออสิ แต่ก่อนนี่พี่จับไก่ให้ให้จับไก่ตัวแม่มันตัวผู้เสื่องหมดเลยพี่จะเอาลูกมันอ่ะ
จู
เออ
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ เขาจะเอาไปซอยใส่น้ำจิ้มอยู่ไหม
เออ นี่นะทุกคนดู
นั่น เอาเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยนะเอาต้นหอมมาให้แล้ว
อืมรสชาติใช้ได้ ใช้ได้ฮะ มันเป็นต้นเห็นไหม มันเป็นต้นเลยต้น นุกเอาแค่ละมาฟัง บ่แม่นนุกเลี้ยงเป็ดตะกี้ นี่ล่ะคล้ายๆนี่ล่ะหำเป็ดนะมันยังหอยน้องสิล่ะ นุกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตะกี้ เวลาแบบนุกเอาไก่ตัวแม่มาสิ นุกเอาไก่ตัวเมียมาแล้วทีนี้ เอ้ยไม่ใช่เออนุกไก่ตัวเมียมาแล้วไก่ตัวผู้นุกนุกเลี้ยงนุกเลี้ยงไก่ตีกันแต่ก่อน นุกก็จะจับไปมันเสื่องกันคือบางทีมันบ่เสื่องไงนุกนุกก็ต้องจับมันเสื่องกันเพราะนุกอยากได้ ลูกของตัวผู้ตัวนี้อย่างสินะ
จะเป็น
เป็นคำสั่ง ไม่รู้ครับ
มันถ่ายยังนี่
ตอบไม่ได้ ต้องถามพี่สิงห์ดูเองกับพี่วี อืมผมลืมทุกคนผมลืมว่า
เตรียมดอลลี่แต่งมาทางนี้ให้หน่อย
ผมลืมว่าไป เป็นเรดิโอวันนี้ ขอโทษทีทุกคน
ไม่ออนมายังนี่แต่งหน้า
นะมามาแป๊บเดียวเองมาแป๊บเดียวแล้วก็จะเข้าฉากแล้ว อย่าพี่ลีแป๊บนึงละไม่เคยเห็นทำเป็ด
ใครอยากเห็นนางเอกนุกบ้าง นี่ไงนางเอกนุกคนนี้ไง
<laughs>
โอ้เป็นไปเนาะอืมไปแล้วไปแล้ว
มาเหงามากเลยปะ ก็เหงางั้นแหละทุกวันครับเป็นคนที่ไม่มีชีวิตชีวา ถ้าไม่มีนุกเข้าไปในชีวิตไม่มีชีวิตชีวาเลยไปไปโอริโอน
ไปเอาชุดสูท
พี่นุกก็พูดกันว่าเห็นดากเจ้าโอ้ยมาหาเบาเด้อ
กินกินอะไรอ่ะ
ไอ้สิงไหม ไปไล่สดไม่ออก เขาถอดส่งในรถตู้ถึงไล่สด โอ้ เราไปทัวร์ได้พญาสิงห์ อืม ว่าไป ไม่แล้วจนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูดูพี่ออนหน่อยดูพี่ออนหน่อยหน่อย
เอาออกไลฟ์สดได้ไหมนี่
ได้เฮ้ยโอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้
มาได้
ราคาอัน
ชุดนี้จะอันนี้ใช่ไหม
เออ
โอเค
อืม
ชุดนี้จะจะเอาไปใช้ในราชการ โอ้โหใส่ชุดนี้แล้วจ่อยจ่อยมากเลยโอ้ยจ่อยไปสันตกเหล้าดีกว่า
พร้อมพร้อม
เออพร้อมกันหรอโอ้ยหาขวมเอ้ย
จริงๆอ่ะเป็นคนผอมแต่ว่าใส่ชุดอ่ะ อ้วนเฉยๆ
ไม่ค่ะมีอะไรจะบอก
ยอดผา
พูดสิ
ให้พี่บอกอะแม่ไหน
มึงตัวกูก็มีซิกแพคนะกูมีก้อนหนึ่ง
อูก่อนยังขัด
ก้อนรวมใช่ไหม
แม่ลืมบอกเอากลับบ้าน
เออได้เหรอกันนะ ไปหาไปหน่อย
ไม่ฟัง
วันนี้นุกเอ่อ
เอาแม่จะแต่งอยู่ไหนอยู่นั่นเหรอ
แต่งอยู่นี่ก็ได้แต่ง
วันนี้
มาแม่
สวยไหมอ่ะ
นุกเอา เสียสัมบานเนี่ยโอ้ย วันนี้นุกถ่ายซีรีส์ครับปายก็จัดรายการก็แยกกันไป
ยีนข้าวปุ้นอร่อยว่ะยีนแซ่บ
เห็นดากเลยจะมาหาวอเดอร์ตุ้มโจรน่ะจะไปหาแกบลงไปทัวร์เด้อ กินแล้วเสียเราบ้างหันเฮียไปตั้งไหนวะวันนี้ดิ นี่ บอบอบอ
ไอ้โว้ยเหรอ
เอาไอ้แกบไอ้แกบไอ้แกบ
ไอ้โว้ดิ
เอามาที่เสร็จยัง
ไอ้แกบไอ้แกบกินได้เนี่ยน้องให้กินเนี่ย
แม่นั่งเลย
ปางไหนบีออนนั่งเต็งหนาอยู่
พี่แก้วกินหลอนเล่นได้ด้วย
ไอ้แกบเรามากินผัก
คือว่าตอนนี้กูจะ
พี่นุ๊กกินนี้ให้ดูหน่อย
ยังไม่กินอะไรไงกูจะ
บายมาได้
นั่นแหละเหลือให้หน่อยนะข้าวปุ้นอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนป้าเห็นภาพม้าในติ๊กต็อก
พ่อมึงจะมากินอะไรไม่รู้ยีน
จัง ที่แฟนคลับแต่งอ่ะเห็นแล้วน่ารักมากเมื่อเช้า ที่พี่สิงห์เอาลงไหม นั่นแหละน่ารักมาก หัวหยอง
อืมอืมก็กินเลยไม่เป็นไรหรอก
เปิดสองไลน์ในเครื่องเดียวขอบคุณครับ
ใช้สิทธิ์พี่ไง
ลุกมาแป๊บแป๊บ
ยามี่ใช้ไปแล้ว ใช้สิทธิ์พ่อสิงห์
ปลายผมยาวสวยไหมสวยครับ แล้วหน้าหวานมากเลย อันที่พี่สิงห์แชร์
กูไม่ได้นวดเลยเจนนี่รองเท้าสีขาวของฉันใช่ไหม
เฮ้ย
เอามาแกะมาใส่แล้วกูไม่สนหรอก
เฮ้ย
เท่าไหร่
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ยีนโอนให้ยีนโอนให้เจนนี่หน่อยเลย
วันนี้ขอบคุณพี่แฟนคลับด้วยนะครับที่ส่งของมาให้นะ ทุกคนนุกไปให้ดูนี่ ทุกคนคิดดูนะว่านี่คือรองเท้าใคร แต่มีนุกคนเดียวที่สามารถใส่ได้ รองเท้าใครคิดว่า แต่มีนุกคนเดียวที่สามารถใส่ได้ แล้วเจ้าของรองเท้าไม่โกรธ ใส่ไปเล่นฟิตเนสด้วยตัวเนี้ย ใช่ พี่ไลฟ์สะพางกับฐานนี่พี่ลืมว่ะ พี่ลืมเดี๋ยวพี่ไลฟ์แป๊บนึงพี่เท่าไหร่หรอ เอาให้นุ๊กธนดลทิ้งออกครับ
เอาพี่เหี่ยว
โอ้หนาข้างนอกข้างมันเนี่ย
ไกลไว้
กินไม่ได้เป็นรถเก่า
มันทับไป
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะ
เออคนลุกคนลุก
ไปเอาขึ้นเจ้ามา
เห็นไหมด้วย
เอ๊ชอบมาสิ
เห็นไหมด้วย
สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีทุกท่านนะครับผม
เออ คนลุกคนลุก
ไม่จะเลยสดอ่ะ
ไปเลยไอจี
ไปหรอ
เดี๋ยวไปเลย
อะไรเนี่ย คุณมาอะไรเนี่ย เอา
นี่ผมมาดู โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม
อะไรของคุณเนี่ยนะนนท์
ปารีสแซงเชียงแมงครับผมบุก ไป
ไอหนึ่งแล้วตัวเนาะไว้เนี้ยมันอะไรมา
โอ้ยิงคาบาทเลยเอ้ยพ่อแม่นบาทในหนึ่งเดียว
มาเป็นพนะยิ่งเหรอ
ผมไม่เคยเห็นเลยจ้ะ
ไม่รู้ไปหาพี่ไปหน่อย
ไอ้ยูยิ่งเลย
เนาะคุณขอผมก็จะจัดให้ มาบทแล้วเด้อเดี๋ยวผมจะไปแอบดูนะ จะไปแอบดูทุกคนคอยดู มันจะทำทางมีคนจอบมึงมัน นี่เลยทุกคน ทุกคนคิดว่าเขาเศร้าไหม ต้องมี เอฟ ซี บางคนเข้าไปบอกเขาแน่นอน ว่าผมมาแอบดู พูดเลย ทอมเอ้ย แต่มองไกลๆเขาก็น่ารักดีนะ แต่ในมือมันกินตลอดเลยทุกคน เดี๋ยวคงมี เอฟ ซี บางคนเข้าไปบอกแหละ ว่ามีคนแอบอยู่ประตู เดี๋ยวก็หันมา เดี๋ยวก็มีคนเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันมีคนไปแอบดูเลย มันเห็นแล้วเห็นแล้ว แล้วมันก็มองไปอีก รู้แล้วแหละว่าเราแอบดูนะ เดี๋ยวมันก็หันมาครับมันหัวผมไม่แอบเบิ่ง คนมันมีใจอ่ะทุกคนคอยดูนะ คอยดูนะคอยดูนะ คอยดูนะจะล่าเริงขึ้นมาผิดปกติ สิล่าเริงกันไหมวะล่าเริงกันมาแล้ว จากที่ส่งเงาๆจังหน่อย เขาใส่หางตาเดียวเบิ่งเด้เสียวะ แล้วแล้วทำตาต้องถามว่าสนใจเขาเด้ รู้แล้วรู้แล้วว่าเรามานะ คิดว่าเขาจะมองมาอีกไหม ร่าเริงขึ้นนะจริงๆ เอา ก็ดู ดูปฏิกิริยาสิ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็มองมาอีกก็ดู กินอีกแล้วครับน้ำส้มครับผม กินได้ตลอดนะครับ ตอนนี้รู้ว่าผมแอบดู แล้วไม่แล้วไม่หันกลับมากันเลย เขาไม่มองหรอกผมรู้นิสัยเขาดี ไม่มอง โอเคไปแล้วทุกคนก็เข้าไปติดตามไปด้วยนะเข้าเข้าเข้าไปดูไปนะครับ ผมลืมไปว่าไป ผมลืมว่าไปก็ไลฟ์เหมือนกัน แล้วว่าหันมาจีนางไล่ข้าวหนึ่งสักพักถ่ายขเจ้าไทย ออกมาพักกองแป๊บเดียว นั่นแหละ ก็เลย เดี๋ยวผมก็จะเช่าไรแล้ว แล้วก็ทุกคนก็ออกไปเบิ้งนะครับไปเบิ้งปลายเด้อ โอเคนะครับทุกคน อยากจะเศร้าไรนะเดี๋ยวเจอกันไปเจอกันใน ใน ไลฟ์สดปลายก็แล้วกัน โอเคครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บนี่พี่ออนอันนี้พี่ออนนะครับ
บอกว่าอย่าถ่ายเขาจะด้วยกูไล่มึงออกจาก
เอ้า อู้ลืม
ถ่ายไปทำไม นี่แหละมันหาเรื่องให้ด่าทุกวัน
โอ้โอ้ ขอโทษ
มันแกล้งแม่มันแกล้ง
โอ้ มันได้ถ่ายแล้วต้องซื้อชุดใหม่แล้วแหละทุกคนทุกคนอย่าทุกคนเห็นคงเห็นหมดแล้วแหละขอโทษด้วยนะทุกคน
นี่แหละมันทำอย่างนี้แหละมันก็ถูกด่ามันชอบให้ถูกตัวเองถูกด่า
ผมขอโทษด้วยนะ ไม่งั้นผมขอไลฟ์สดไปก่อนผมรู้สึกผิดมากเลยผมที่เอาชุดออกแล้วผมผมจะรีบลบออกแล้วทุกคนอย่าแคปนะ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับทุกคน
ส่วน